หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดเซ็ตบวก 0.70 อยู่ที่ 1626.32 แนวรับจะเป็น 1613.38 แนวต้านจะเป็น 1636.02 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1650.40 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50บวก 0.12 อยู่ที่ 989.77 แนวรับจะเป็น 987.63 แนวต้านจะเป็น 1005.46 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 TEGH TEGH ราคา 4 บาท 76 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TEGH ก็หล่นลงมาก่อนที่ 4 บาท 64 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมกันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 82 สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ 4 บาท 76 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ TEGH ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ TEGH ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ TEGH ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามที่จะดันขึ้นไปทะลุเส้นกันน้ำก็คือ 5 บาท 2 สตางค์ค่ะ ก็ไม่รู้กันว่าจะดันขึ้นไปได้ไหม TEGH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางเกษตร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 185 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 62 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 84 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 92 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป สตาร์ค ราคา 3 บาท 42 สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ สตาร์ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 38 สตางค์ แล้วก็ข้างบนสุดก็จะอยู่ที่ 3 บาท 44 สตางค์ ท้ายตลาดปิดที่ 3 บาท 42 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก 3 แท่งสุดท้ายทำให้สตาร์ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ ลงมาต่ำสุดที่3บาท16สตางค์แล้วก็ส่วน2แท่งนี้เป็น2แท่งทรงกลับตัวค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่3บาท92สตางค์ค่ะ สตาร์คเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจผลิตสายไฟฟ้าและสายเคเบิล ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 197 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท33สตางค์ แนวต้าน3บาท44สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท56สตางค์ค่ะ แต่ว่าสตาร์คมี big lot เข้าจำนวน 6 ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไป U ราคา1บาท60สตางค์บวก2สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ U ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท62สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมลดลงมาต่ำสุดที่1บาท59สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่1บาท60สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ U ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ U ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะพยายามดันขึ้นไปเบรกที่1บาท68สตางค์ค่ะ U เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัท ขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 110 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท56สตางค์ แนวต้าน1บาท62สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท66สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป PCC ราคา3บาท66สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ PCC ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท92สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่3บาท60สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่3บาท66สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ PCC ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สีแท่งสุดท้ายทำให้ PCC ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่3บาท8สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเบรกที่4บาท10สตางค์ค่ะ PCC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ในระบบไฟฟ้า ภาพรวมบริษัท มีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 689 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท58สตางค์ แนวต้าน3บาท73สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท80สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซิก้า ราคา4บาท44สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ซิก้าก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 4 บาท 46 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 38 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 52 สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ 4 บาท 44 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของซิก้าก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ 2 แท่งสุดท้ายทำให้ซิก้าปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของซิก้าก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway ยืนระยะอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำค่ะ ก็จะมีจุดเบรกที่ 4 บาท 80 สตางค์ค่ะ ซิก้าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเหล็ก ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 193 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 38 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 54 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 62 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป VGI ราคา 3 บาท 90 สตางค์ บวก 16 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ VGI ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 2 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 88 สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ 3 บาท 90 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ VGI ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ VGI ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ VGI ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ 3 บาท 46 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำค่ะ VGI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 288 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 82 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 2 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 14 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป NV ราคา 3 บาท 10 สตางค์ บวก 12 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ NV ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 18 สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 8 สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ 3 บาท 10 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ NV ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ NV ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ NV ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เหมือนจะ sideway เพื่อที่จะดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ จุดเบรกใหญ่ก็จะอยู่ที่3บาท62 สตางค์ค่ะ NV เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 26 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาทถ้วน แนวต้าน 3 บาท 18 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 26 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปยูป้า ยูป้าราคา 24 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ยูป้าก็ sideway สะสมจุดล่างสุดก็จะอยู่ที่ 22 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดเขียวที่ 24 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ของยูป้าก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า ชุดสุดท้ายทำให้ยูป้าปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของยูป้าก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ค่ะ แต่หนูคิดว่าก็น่าจะสะสมไปอีกค่ะ ยูป้าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 22 สตางค์ แนวต้าน 25 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 28 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป SVOA SVOA ราคา 2 บาท 92 สตางค์ บวก 12 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ SVOA ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 2 บาท 96 สตางค์ ลดลงมา sideway สะสมต่ำสุดที่ 2 บาท 88 สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ 2 บาท 92 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ SVOA ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก 3 แท่งสุดท้ายทำให้ SVOA ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ SVOA ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มา เป็นแท่งขึ้นตรงนี้ค่ะ ก็อยู่บนเส้นกั้นน้ำ SVOA เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 31 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 83 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 96 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 5 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป 7 Up 7 Up ราคา 80 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ 7 Up ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 81 สตางค์ แล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่ 79 สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ 80 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ 7 Up ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าก็ sideway อยู่ตรงเส้นกั้นน้ำจุดเบรกก็จะอยู่ที่ 86 สตางค์ค่ะ เซเว่นอัพเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 26 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 77 สตางค์ แนวต้าน 84 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 90 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ EE EE ราคา 67 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ EE ก็หล่นลงมาก่อนที่ 63 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 68 สตางค์ ถ้าตลาดหล่นลงมาปิดที่ 67 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ EE ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ EE ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ EE ก็จะเห็นว่า นี้ก็ sideway อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเบรกขึ้นตรงนี้ EE เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการเกษตร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 44 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 63 สตางค์ แนวต้าน 68 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 73 สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ IRPC จำนวน 62 ล้านบาท Eureka Warrant 2 จำนวน 21 ล้านบาท OTO จำนวน 14 ล้านบาท แล้วก็อีกด้วย SA จำนวน 3 ล้านบาทค่ะ มีหุ้นติด Cash Balance ก็คือ 24CS ติด Cash Balance G1 จะหลุดวันที่ 25 พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็วันที่ 7 มีหุ้นเข้าใหม่ 1 ตัวก็คือ KLINIQ เป็นบริษัท The Clinic คลินิกเวชกรรม ราคา 24 บาท 50 สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย